ได้ค่ะแม่
ฮะ
คิดว่าเล็กกว่านี้สักครึ่งหนึ่ง
มันเยอะกว่านั้นหรือเปล่าวะ เยอะกว่าไอ้ที่เราไปกินนะ
สายกินต้องมาเลยนะคะ บะหมี่ปราบเซียน
สวัสดีค่ะมาพบกับเอ๋แล้วนะคะ ที่ช่อง Nothing Journey นะคะ วันนี้เอ๋จะพามากินบะหมี่นะคะ ที่นครปฐมนะคะ ชื่อร้าน บะหมี่ปราบเซียนนะ อันนี้เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ชามละ 30 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะกินเป็นชามจัมโบ้เลย อันนี้เขาขายอยู่ที่ 120 บาทนะ มันก็จะมีเกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้วกินหมดหรือเปล่า นี่มาแล้วค่ะทุกคนนี่ เยอะมาก อันเนี้ยเอาแค่ปราบเซียนมาก่อนนะ แต่ว่ามันจะมีโค่นเซียนอันนี้คือ 220 บาท แต่ว่าอันเนี้ยปราบเซียนก็เยอะนะ
โดยครับเอิร์ธภัทรวีกับเพลงเพราะของเราแม่ถ้าหลับเที่ยงเนาะ
มันได้
โอ้โห เต็มฝันเลยแหละตื่นมานี่หัวแล่นเลยนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับคุณหมอแอม
กรอบ หมูแดงอร่อย
นะครับว่าจะมีรสชาติ
โอ้โหกรอบ
ที่จากพักผลิตน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่า
เธอชอบป่ะ
แล้วนะครับเนี่ยอย่าลืมครับดูแลตัวเองกันหน่อยครับทำอะไรมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ได้อย่าลืมมาบอกหมอแอมก็ได้ครับหมอจะได้ไม่ว่าต้องให้แอป
เลยเกี๊ยว ไข่เจียว
เวอร์ชันกัน
หมูมันแบบว่ามันร่วนไปหน่อยแต่เส้นอะไรหมูกรอบมาแล้ว
ไข่ทอดมั้งอันเนี้ย
หมูสามชั้นทอด อร่อยอันนี้กินแบบ ปราบเซียน120 บาทนะ โค่นเซียนก็เอาไว้ก่อน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา challenge นะ เพราะว่า เรามากินข้าวเช้าเฉยๆปรุงหรือไม่ปรุงก็ได้นะ แต่เอ๋อะปรุงหน่อยนึง แต่จริงๆถ้าไม่ปรุงมันก็อร่อยแล้ว
จริงอ่ะมันพอมีหมดนะตาเหลือกกว่าคำเดียว
กินกันมาแล้ว4
กินน้อย
คนเนาะ
สามคนอ่ะกินจุกจุก
3
สองคนอิ่มเกิน สี่คนก็กำลังดีพอดีอ่ะกินได้อ่ะเพราะว่ามันเท่ากับบะหมี่แปดก้อน
เยอะ ไม่พออ่ะ หมูแดงเขาหอมอยู่ เขาบอกว่าหมูย่างเขาย่างนานกว่า3-6 ชั่วโม 1 วัน 24 ชั่วโมงแล้วว่าวันครึ่ง แต่ว่าอร่อย อันนี้มาไม่ยากนะอยู่ตรง เส้นถนนต้นสน ส่วนด้านหน้าก็จะเห็นองค์พระเลยมาไหว้พระก็แวะมากินก็เสิร์ชได้ดูไม่ยากเดี๋ยวเอ๋ลงพิกัดไว้ด้านล่าง
อย่าวู่วาม
ก็ยังซุปอร่อย เพิ่งกิน บอกเลยว่า เพื่อนๆอย่าวู่วามสั่งนะเนี่ย ไปแค่ 10%
หมดไปครึ่งแล้วมั้ง
ครึ่งนึง เหลือครึ่งนึงเราต้องกินให้หมดให้ได้ เท่านี้แล้ว กินรวบเลยถึงมื้อกลางวัน ถามว่าพี่มันกินได้ไม่เลี่ยนไร หมดแล้ว ว้าว หมดแล้วก็ เพื่อนๆที่เป็นสายกินนะเราชอบกินของอร่อยๆก็ตามรีวิวเอมาได้เลยก็วันนี้มารีวิวที่กินอีกแล้วก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะพบรีวิวหน้าที่ไหนกด subscribe ไปด้วยนะคะลาไปก่อน ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะอันนี้แค่145 บาทเองนะมีโค้กแล้วก็น้ำเปล่าอย่างละขวด อิ่มมากๆเลยนะคะก็นี่หน้าร้านนะ นี่ <laughs> ว่ามีปราบเซียนในป้ายอยู่ข้างหลัง
รอบหน้ามันกิน 220
<laughs> นู่นป้ายอยู่ตรงโน้นนะแล้วก็
รอบหน้าเซียนโคตรเซียน
นู่นแล้วถนนก็ไม่ยากนะข้างหน้ามันก็จะเห็นเป็นองค์พระค่ะเราเรียกว่าถนนต้นสน โอเคเดี๋ยวเราก็ จบ รีวิวการกินนะคะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อน อิ่มมากๆเลย ร้านเขา ใกล้ๆกับชานมไข่มุกเป็ดเหลืองๆดีเนาะนี่ ร้านสะอาดพนักงานก็บริการดีนะ ก็อิ่มมากๆเลย ไปแล้ว อิ่มไหม
ไปแล้ว
โอ <laughs> เคบ๊ายบายค่ะ